กลับมาสู่คู่ชิงคู่แชมป์ในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้เรื่องของการลงทุนกันต่อไปติดตามได้กับคุณ THANAWAN PANTHACHOT ในช่วง Stop Loss ครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงของ Stop Loss นะคะ เรื่องของธุรกิจเรียนพิเศษยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ แต่ว่าช่วงนี้เราจะมาอัปเดตตลาดหุ้นกันก่อนนะคะ เช้านี้ตลาดหุ้นเปิดทำการซื้อขายในแดนลบนะคะ ตอนนี้ย่อตัวลงมาที่ประมาณ 1,500 ต้นๆค่ะ ตลาด TFEX จะต้องกำหนดกลยุทธ์การลงทุนยังไงกันดีค่ะ ช่วงนี้พูดคุยในรายการกันนะคะ กับทางด้านของคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์กรรมการผู้จัดการสายงาน QIQP ของบริษัทหลักทรัพย์เอราค่ะ คุณนิพนธ์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะตลาดหุ้นในช่วงภาคเช้าวันนี้นะคะ ตลาด TFEX ย่อตัวลงมาอยู่ในแดนลบ จะต้องกำหนดกลยุทธ์การลงทุนยังไงคะสำหรับนักลงทุนค่ะ
ครับ จริงๆลบดีแล้วนะฮะ
ค่ะ
คือตลาดวันนี้ห้ามปิดลบนะครับ ถ้าตลาดปิดลบก็จะบอกว่าที่ rebound ขึ้นมาเนี่ยจบนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ตลาดห้ามปิดลบนะครับ ตลาดจะต้องปิดขึ้นไปบวกนะครับ ส่วน TFEX นะครับ
ค่ะ
เมื่อเช้าเปิดมาก็มีสัญญาณ short เกิดขึ้นเลยนะครับ ที่ 986.5 นะครับ เป็นสัญญาณ short โดยมีจุดทำกำไรนะครับที่ 9 ประมาณ 980 นะครับ เพราะฉะนั้นตัว 980 ก็ยังเป็นจุดที่เข้าไปเสี่ยง long นะครับ เพื่อเล่นสั้นนะครับ
ค่ะ ก็คือตอนนี้กลยุทธ์ TFEX จะต้องลงทุนยังไงคะ แล้วก็เล่นสั้นขนาดไหนคะ
เป็นเล่นสั้นมากนะครับ เป็นเล่นสั้นมากนะครับ กรอบอยู่ที่ 979.5 นะครับ กับ
979.5
990.7 นะ
ค่ะ
กรอบสั้นมากนะครับ
ค่ะ
ก็ดูดีๆแล้วกันนะครับ ว่าถ้าวันนี้มันปิดต่ำกว่านะครับ ปิดต่ำกว่า 979.5 เนี่ย แสดงว่าจะลงนะฮะ
ค่ะ แสดงว่าคนที่ทำ
นะครับ เป็นจุด stop loss ของขา long เลยนะฮะจุด 979.5
ค่ะเปิดขาลองไว้ที่ตามขาลองไว้ก็ต้องมี stop loss นะคะ
ใช่ stop loss อยู่ที่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ ขอย้ำ
ก็ดูจนถึงสิ้นวันนะครับ
ค่ะ ย้ำ stop loss อีกนิดนึงค่ะ
979.4 นะฮะ
ค่ะ
ปิดต่ำกว่านะครับ
ค่ะ ก็ stop loss แล้วเปิด short นะคะ
ครับ ส่วนคนที่เข้าไปเสี่ยง long ตรงนี้ที่ 980 นะฮะ ยังเสี่ยง long ได้อยู่นะครับ แล้วก็ปิดไปประมาณ 985 986 ทำนองนี้นะครับ คือคนที่เล่นสั้นระหว่างวันนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ
ครับครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ มุมมองคุณนิพนธ์สำหรับตลาด TFEX ในช่วงภาคเช้าวันนี้นะคะ ช่วงนี้มาดูมุมมองของตลาดหุ้นกับนักวิเคราะห์สดๆในรายการกันค่ะ อยู่ในรายการกับเรานักวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยคุณกวีชูกิจเกษมค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ต้อนรับคุณครูกวีนะคะ
ก็วันนี้มาตีมผมไม่บอกผมเลยอ่ะ
ใช่
ผมจะได้แต่งมาด้วย
ค่ะ จะได้แต่งมาด้วยใช่ไหมคะ จะได้เป็นสีสัน
ไปขุดเสื้อเก่าๆมาไม่เคยได้ใส่เลยนะครับ
<laughs> ยังเก็บไว้อยู่ใช่ไหมคะ
ยังเก็บอยู่ครับยังเก็บอยู่ชุดเดียว
ค่ะ
ถือไว้เป็นเขาเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์เอาไว้เป็น
เป็นที่ระลึกแบบนั้นนะคะค่ะ
ที่ระลึกเตือนใจนะครับ
มาดูตลาดหุ้นกัน
ครับผม
ดีกว่านะคะ รู้สึกว่าเช้านี้เปิดมา 1,500 1,500 ต้นๆค่ะ
ฮะเหมือนจะยืนไม่อยู่
ยังไงดีคะ
นะครับจริงๆผมก็คิดว่ายืนไม่อยู่นะฮะแต่ว่า
ค่ะ
ต้องบอกนิดนึงตลาดหุ้นช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาของการปรับตัว
ค่ะ
เราคุยกันไปหลายสัปดาห์แล้วล่ะว่าตลาดหุ้นจะยังไม่ไปไหนหรอกจนไล่จนถึงเดือนมิถุนายนนี่ก็จะเข้ากลางเดือนมิถุนายนแล้วก็ยังไม่ไปไหนอยู่ดีเห็นไหมฮะ
อืม ค่ะ
สาเหตุหลักๆที่ตลาดหุ้นช่วงนี้ไม่ไปไหน นักลงทุนยังคงกังวลเรื่องเดิมๆนะครับไม่ได้มีเรื่องใหม่ๆนะครับแต่ที่จริงๆแล้วเนี่ยผมไม่อยากให้นักลงทุนกลัวเวลาหุ้นปรับฐานนักเนื่องจากว่าตอนนี้เศรษฐกิจโลกอ่ะฟื้นตัวหมดเลย รวมแม้กระทั่งผมก็เชื่อว่าครึ่งปีหลังเนี่ยเศรษฐกิจไทยก็น่าจะยังคงฟื้นตัวอยู่นะครับ
ค่ะ
แล้วทำไมตลาดหุ้นถึงไม่ไปไหนทั้งที่จริงๆเศรษฐกิจโลกฟื้นตัวอเมริกายุโรปแม้กระทั่งจีนเองก็ดูดีขึ้น
ค่ะ
หลักๆก็คือเรื่องของกรีซอะล่ะแต่ว่าผมก็คิดว่ากรีซมันเป็น noise ที่เข้ามามันก็คงไม่กดดันตลาดหุ้นอย่างรุนแรงแต่
อืม
มันก็คอยเป็นเสียงดึงตลาดหุ้นอยู่ตลอดเวลาแต่เรื่องประเด็นสำคัญมากที่สุดก็คือเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกา ค่ะเพราะว่าจะมีการประชุมเดือนมิถุนายนนี้คงไม่มีปัญหาแล้วล่ะคงไม่ขึ้นดอกเบี้ยแต่ว่าการประชุมครั้งต่อไปหรือช่วงเดือนกันยายนหรือหลังจากนั้นเนี่ยทุกคนก็จะกลัวว่าจะมีการขึ้นดอกเบี้ยเมื่อทุกคนกลัวว่าจะมีการขึ้นดอกเบี้ยการลงทุนในตลาดหุ้นซึ่งเป็นสินทรัพย์เสี่ยงก็ค่อนข้างลำบากนะครับเนื่องจากว่าจะต้องมีคอยการปรับพอร์ตการลงทุนเพราะว่าต้นทุนของอเมริกามันจะเพิ่มสูงขึ้นอีกทั้งเมื่อขึ้นดอกเบี้ยแล้ว
อืม
ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐก็มีแนวโน้มที่จะแข็งค่าขึ้นเพราะฉะนั้นคนที่ถือสินทรัพย์ที่อยู่ในตลาดอื่นที่ไม่ใช่เงินดอลลาร์อย่างเช่นไทยเป็นต้นนะครับที่เห็นฝรั่งขายจังเห็น
ค่ะ
short แล้ว short อีกเนี่ยนะครับ เพราะว่าเขากลัวว่าค่าเงินดอลลาร์จะแข็งค่าขึ้นแล้วก็ไม่มีใครคาดการณ์ได้นะครับว่าค่าเงินดอลลาร์มันจะแข็งค่าขึ้นเยอะหรือมากแค่ไหนเพราะฉะนั้นตอนนี้ช่วงนี้ก็คือทุกคนก็ลดความเสี่ยงและเรื่องอะไรถ้าค่าเงินดอลลาร์จะแข็งค่าขึ้นในอนาคตเรื่องอะไรที่เขาจะเอาเงินมาซื้อหุ้นในประเทศที่ไม่ใช่ค่าเงินดอลลาร์
อืม
มันก็เป็นหลักการง่ายๆแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นรอให้อเมริกาขึ้นดอกเบี้ยเสร็จแล้วผมคิดว่าตลาดหุ้นคงมีจะทิศทางที่ชัดเจนเพราะว่าพอดอกเบี้ยอเมริกาขึ้นเนี่ยเศรษฐกิจอเมริกาโดยทฤษฎีด้วยแล้วก็โดยประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาโดยข้อมูลที่ผ่านมาเนี่ยพบว่าต้องใช้เวลาอีกประมาณปีหนึ่งนะครับเศรษฐกิจของอเมริกาก็จะขึ้นไปถึงจุดสูงสุด
ค่ะ
หลังจากขึ้นดอกเบี้ยแล้วปีถึงปีครึ่งเพราะฉะนั้นพอหลังจากขึ้นดอกเบี้ยปุ๊บเศรษฐกิจอเมริกามีแนวโน้มว่าจะดีขึ้นไปอีกปีถึงปีครึ่งเพราะฉะนั้นตลาดหุ้นก็มีแนวโน้มที่จะขึ้นไปได้ปีถึงปีครึ่งเช่นเดียวกันซึ่งถึงบอกว่าเราอย่าเพิ่งกลัวตลาดมากนักเพราะว่าเศรษฐกิจโลกมันฟื้นตัวความกังวลมันเกิดขึ้นจากความกังวลเรื่องของค่าเงินดอลลาร์ความกังวลในเรื่องของ fund flow ไม่ได้ความกังวลเรื่องของ fundamental ลงมาเดี๋ยวก็จะมีนักลงทุนประเภท fundamental
ค่ะ
เข้าไปรองรับอยู่ดีเพราะฉะนั้นผมก็ยังมองเหมือนเดิมนะครับว่า ถ้าลงมาแถว 1,480 หรือต่ำลงมาแถว 1,450 เป็นโอกาสในการซื้อ ถ้าเล่นระยะสั้นประเภท 1-2 วีคจากนี้ไปหุ้นคงยังไม่ไปไหน น่าจะขึ้นไปแถวเต็มที่ก็ 1,520 เต็มที่หลุดไปเลยคือ 1,510 พูดเหมือนเมื่อน่าจะ 2 อาทิตย์ที่แล้วแล้วล่ะ
ค่ะ
ที่มาออกรายการนี้ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ขึ้นขายและลงซื้ออยู่ในกรอบที่เราให้ไว้
ค่ะ
อย่างไรเรามองว่าครึ่งปีหลังนะครับครึ่งปีหลังอย่างช้าน่าจะเป็นปลายไตรมาส 3 ตลาดหุ้นน่าจะกลับขึ้นไป 1,600 ไม่ได้ไม่อีกรอบหนึ่งนะครับ
ค่ะ ขออนุญาตมาดูกรอบหน่อยนะคะกรอบดัชนีที่มองไว้สำหรับเดือนมิถุนายนแล้วก็กรอบระยะสั้นรายสัปดาห์อยู่ไหนๆคะ
ครับ นี่พูดไม่เท่าไหร่หลุดแล้วอะบอกว่าหลุดว่าจะหลุด
ค่ะ
1,500 นี่พอมองเหลือไปอีกทีหนึ่งหลุด 1,500 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
หลุด 1,500 แล้วนะคะ
อ่าฮะกรอบอันนี้คือถ้าหลุด
เดี๋ยวดูเซตกันนะคะ
1,500 แล้วถือว่าเป็นสัญญาณที่ไม่ดีนะหลุด
ค่ะ
1,500 ถือว่าเป็นสัญญาณที่ไม่ดี ลงไปแนวรับต่อไปก็คือ 1480 จริงๆแนวรับที่ชัดเจนที่สุดคือ 1474 1474 ไม่ควรหลุดอีกอะ
1474 อันนี้มันเป็นภาพเดือนใช่ไหมคะ
เป็นภาพเดือนเป็นภาพที่จริงจริงจะบอกว่าเป็นสัปดาห์ก็ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะลงเร็วมาก
1474 ค่ะ
<laughs> เวลามันหลุด 1,500 ลงมามันจะลงค่อนข้างเร็ว
ค่ะ รายวันนะคะ
1474เนี่ยเป็นแนวรับ
ค่ะ
ถ้าจะเล่นก็คือ 1480 รับใช้ 1474 เป็นจุด stop loss ถ้าคุณจะเล่นแบบสั้นจริงๆนะครับหวังว่าจะไม่หลุดแต่ถ้าหลุด
ค่ะ
1474 stop loss แล้วลงไปรับที่ 1450 แต่สำหรับคนที่ไม่ค่อยกล้าเก็งกำไรรอให้มันมีสัญญาณที่ชัดเจนก่อนดีกว่านะครับก็คือว่าตลาดเนี่ยสามารถทะลุ 1,510 จุดขึ้นมาก่อน แล้วขึ้นจะเพื่อจะไล่ไปที่ 1,520 หรือ 1,550 นะครับแต่ตรงนั้นยังไม่มองในช่วงเวลานี้นะครับเพราะว่าสัญญาณต่างๆเองยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ช่วงนี้
ค่ะ
ลักษณะก็คือ wait and see ไปก่อนนะครับแล้วก็รอดูที่แนวรับแถว
เวทนซีไปก่อน
1480 เพื่อที่จะลุ้นเก็งกำไรรอบเด้งอีกสักรอบหนึ่งนะครับ
ค่ะแนวต้านระยะสั้นกับแนวต้านรอบใหญ่1เดือนค่ะ
แนวต้านระยะสั้นตอนนี้เพิ่มมันหลุด 1,500 หลุดแล้วแนวต้านมันจะกลายเป็น
ค่ะ
1,500 ไปแล้ว
1,500 จะเป็นแนวต้านแล้วนะคะ
นะครับ ใช่แล้วก็มีแนวต้านถัดไปเนี่ยก็จะเป็น 1,510 จุดนะครับ 1,510 ต้นๆนะครับ 11 12 จุดนะครับประมาณนั้นก็อันนั้นก็จะเป็นถึงบอกว่ามันต้องทะลุแนวต้านตรงนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ 1,510 จุดที่เราพูดเมื่อกี้นี้
ค่ะ
คือถ้าทะลุขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นสัญญาณซื้ออีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะลุ้นไปที่แนวต้านถัดไปก็คือประมาณ 1,500 เกือบ 1,540 จุดนะครับซึ่งก็จะเป็นแนวต้านถัดไปซึ่งแนวต้าน 1,540 จุดน่าจะเป็นแนวต้านที่ผ่านค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นถ้าทะลุ
ค่ะ
1,510 จุดขึ้นมาได้ก็ลุ้นไปที่ 1,540 จุดอันนั้นก็อาจจะเป็นกลยุทธ์อีกกลยุทธ์หนึ่งก็คือฉันรอสัญญาณดีกว่านะครับแล้วค่อยเข้า
ช้าแต่ชัวร์แบบนั้น
ช้าแต่ชัวร์หรืออีกกลยุทธ์หนึ่งก็คือเอาวะรอลุ้นนะครับว่า 1480 รับตรงนี้แล้วถ้าไม่หลุด 1474 ก็ยังพอลุ้น rebound ได้ก็เป็นกลยุทธ์ที่ 2 แต่ทั้ง 2 กลยุทธ์มีแนวมีจุด cut loss ทั้งสิ้นเช่นถ้าคุณเล่นทะลุ
ค่ะ
1,510 จุดให้ใช้ 1,500 เป็นจุด stop loss ถ้าคุณรอที่ 1480 แล้วรับให้ใช้ 1474 เป็นจุด stop loss อันนี้เป็นของภาพตลาดโดยรวมนะครับเพราะว่าผมไม่สามารถพูดเป็นหุ้นรายตัวได้เนื่องจากว่าแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีจุด
ค่ะ
cut loss จุด
ค่ะ
take profit ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นแต่ละตัวก็ลองถามหรือว่าลองไปคุยกับโบรกเกอร์ที่ท่านใช้บริการอยู่นะครับว่าแต่ละตัวมีสัญญาณเทคนิคเป็นอย่างไร
ค่ะ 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 ค่ะแล้วถ้าเราจะมองเป็นรายกลุ่มอุตสาหกรรมได้ไหมคะว่าจังหวะที่ย่อลงมาเป็นจังหวะที่ดีถ้าซื้อเพื่อลงทุนในช่วงไตรมาส
ค่ะ
3 ไตรมาส 4
คือจริงๆผม ยังสนใจหุ้นกลุ่มธนาคารนะครับ เพราะผมว่าตอนนี้กลุ่มธนาคารเนี่ยมีการปรับฐานลงมาอยู่ในระดับ
ค่ะ
price to book value ที่ต่ำที่สุดในรอบ 5 ปีแล้วนะครับโดยเฉพาะหุ้นบางตัวอย่างเช่น KTB ลงมา price to book value ที่ 1 เท่าละ ซึ่งก็ต่ำที่สุดในรอบ 5 ปีเหมือนกันต่ำกว่า
ค่ะ
1 เท่านี้หมายถึงว่าคุณกำลังมองว่า KTB จะล้มเหรอ ซึ่งมันเป็นไปได้ยากนะครับ
อืม
แต่ว่า NPL เพิ่มขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องปกติของธุรกิจเขาที่อยู่ในช่วงเศรษฐกิจชะลอตัว แต่ก็ไม่ได้ขึ้นมาจนน่ากลัวแล้วผมเชื่อว่าทิศทางของการลงดอกเบี้ยของกนง.ซึ่งวันเดียววันที่
ค่ะ
10 จะมีการประชุมนโยบายดอกเบี้ย
มองยังไงคะ
ผมคิดว่าน่าจะคงอัตราดอกเบี้ย
ค่ะ
ถ้าจะลดผมคิดว่าจะมีอีกครั้งหนึ่งก่อนที่เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยประมาณเดือนกันยายน
ค่ะ
หรือว่าช่วงไตรมาสที่ 4 ของปีนี้ก็อาจจะมีการลดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็น่าจะมีการลดครั้งสุดท้ายแล้วเพราะว่าเทรนด์โดยดอกเบี้ยของทั่วโลกนะยากมากเลยนะครับที่ดอกเบี้ยของอเมริกาขึ้น แล้วเราจะลง
แล้ว ค่ะ
อย่างเต็มที่เลยนะครับเทรนด์อเมริกาดอกเบี้ยขึ้น แล้วเราทรงตัว
อืม
ยากมากที่จะลงสวนกับเพราะว่าเป็นเรื่องของ
ค่ะ
fund flow เรื่องของค่าเงินที่จะต้อง control ด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นเราจะต้องลงก่อนที่อเมริกาจะขึ้น
ถูกต้องเราต้องลงก่อนที่อเมริกาจะขึ้นเพราะฉะนั้นผมคิดว่าลงอย่างมากก็อีกครั้งสองครั้งมันก็ใกล้ๆจุดที่แบบเต็มๆแล้วล่ะ
ค่ะ
กลุ่มธนาคารเองเนี่ยรับผลลบในเรื่องของการลดดอกเบี้ยลงมามากแล้วแต่ตรงนี้ไปเนี่ยการลดดอกเบี้ยลงจะเริ่มมีนัยยะน้อยลงละนั้นกลุ่มธนาคารก็จะเริ่มได้ประโยชน์แล้วก็เรื่องของหนี้เสียก็เป็นกลุ่มที่ต้องบอกว่าคือหนี้เสียมันคงแย่อยู่แหละนะเพราะฉะนั้นไตรมาส2เนี่ยออกมาผมคิดว่าน่าจะเป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
bottom ของกลุ่มธนาคารก็คือหนี้เสียจะขึ้นผลประกอบการจะแย่ในไตรมาสที่2เป็นโอกาสที่ดีในการที่จะเข้าไปซื้อช่วงนั้นเผอิญแบงก์จะประกาศผลประกอบการไตรมาส2เร็วมากก็คือหลังเดือนมิถุนายนวัน20มิถุนายนกรกฎาคม20
กลุ่มธนาคาร ค่ะ
กรกฎาคมก็จะประกาศผลประกอบการของแบงก์ละเวลานั้นอาจจะเป็นเวลาที่ดีแต่ถ้าลงก่อนผลประกอบการออกก็ซื้อได้เลยเพราะว่าแสดงว่าทุกคนคือรับรู้ไปแล้วว่า
ในการซื้อ ค่ะ ค่ะ
Q2 จะไม่ดีก็เลยขายหุ้นออกมาก่อนกลุ่มนี้กลุ่มที่น่าสนใจนะครับนอกจากนั้นจะหนุกกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากเรื่องของค่าเงินบาทอ่อน
ค่ะ
เรายังมองว่าค่าเงินบาทน่าจะอ่อนอยู่นะครับสิ่งที่ผมมองก็คือไม่ใช่หุ้นกลุ่มส่งออกเป็นหลักละผมกลับไปมองหุ้นกลุ่มอื่นๆละผมไปมองเช่นหุ้นไทยคมหลายคนก็บอกเอ๊ะแล้วเกี่ยวอะไรกับค่าเงิน
อย่างเช่น จะเป็นหุ้นเด่นในวันนี้ด้วยเลยหรือเปล่าคะ
เป็นหุ้นเด่นในวันนี้ด้วยนะครับตัวไทยคม
ค่ะงั้นเรามาดูกราฟกันประกอบด้วยนะคะยังไงคะ
ตัวไทยคมเนี่ยจะได้ประโยชน์จากเรื่องของค่าเงินบาทอ่อนทุกๆการอ่อนค่าลงของค่าเงินบาท1บาทเนี่ยเขาจะได้ตัว
ค่ะ
fair price ของเขาเนี่ยจะขึ้นมาประมาณ 3-7% นะครับสาเหตุหลักๆว่าทำไมค่าเงินดอลลาร์อ่อนทำไมเขาถึงมีกำไรเพิ่มขึ้นก็เพราะว่าเขามีรายได้เป็นค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอยู่
ค่ะ
70% นะครับ ส่วนใหญ่ลูกค้าของเขาเป็นลูกค้าต่างประเทศครับเพราะฉะนั้นเวลาจ่ายเงินก็จ่ายเป็น US ดอลลาร์เวลา quote ก็จะเป็น quote เป็น US ดอลลาร์ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ และอีกส่วนหนึ่งก็คือเราคาดว่ากำไรจาก 3 ปีนี้เนี่ยถ้าค่าเงินดอลลาร์เรา forecast ไว้ที่ 33 ด้วยนะ
ค่ะ อืม
นี่ถ้าออกมา 34 34.5 เนี่ยมันก็ยังมีผลทำให้เราปรับกำไรเพิ่มขึ้นเราคาดว่ากำไรของไทยคมเนี่ยณตัวเลข 33 บาทต่อดอลลาร์เขาจะมีกำไรโต 20% 3 ปีติดคือปีนี้ปีหน้าและปีถัดไปมันมาจากไหนปีนี้จะได้เรื่องของไทยคม 7 ไทยคม
อืม
7 เนี่ยจะมีตอนนี้มีกำลังหรือการใช้ช่องเนี่ยอยู่ประมาณ 50% ครึ่งปีหลังอัตราการใช้ช่องเนี่ยจะ
ค่ะ
10% ซึ่งมันจะส่งผลให้ปีหน้ากำไรเพิ่มขึ้นอีก และปีหน้าจะมีการยิงไทยคม 8 นะครับ
ค่ะ
ซึ่งคาดว่าจะมี ช่องที่มีการจองกันเนี่ยก่อนจะยิงเนี่ยประมาณ 50% ยิงปุ๊บรายได้เข้าปรับนะฮะอันนั้นก็จะส่งต่อกับรายได้ของเขาและกำไรของเขาในปี
ค่ะ อืม
59 และปี 60 ต่อไป นั่นคือเรามั่นใจว่า
ค่ะ
20% up มีความเป็นไปได้ แล้วก็ PE ของเขาต่ำกว่า 20 เท่า
ค่ะ
นั่นหมายถึงว่า PEG ของเขาต่ำกว่า 1 เท่า แล้ว PE ของเขาปีนี้ 19 ปีหน้า 17 แต่ปีนี้ 17 ปีหน้า 15 ปีถัดไปเนี่ยเพราะมันโต 20%ทุกปีใช่ไหมปีถัดไปเหลือแค่
ค่ะค่ะ
11 เท่าเองนะ
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้ PE เนี่ยลดลงอย่างต่อเนื่องสำหรับตัวไทยคมและ
อืม
ROE ก็จะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นโอกาสที่ราคาหุ้นจะสามารถที่จะ perform ได้ดีเมื่อเทียบกับหุ้นตัวอื่นเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงก็เลยเลือกไทยคมราคาพื้นฐานอยู่ที่ประมาณ
ค่ะแต่
44 บาท 10 สตางค์
ของปีไหนคะ
ของปีนี้ครับ
ของปีนี้
ของปีนี้ปีหน้าครึ่งปีหลังปีหน้าอาจจะปรับขึ้นนะ เพราะค่าเงินบาทมันอาจจะไม่ใช่
ค่ะ
33 อย่างที่เรา forecast ไว้ละ อาจจะเป็น 34 ก็เลยมองตรงนี้ว่าได้ประโยชน์จากเรื่องของค่าเงินบาทด้วย
ค่ะ ราคาที่เหมาะสมเท่าไหร่นะคะปีนี้
ราคาที่เหมาะสมอยู่ที่ 44 บาท
44 บาทราคาไทยเขาไม่ค่อยไปไหนเลยค่ะจังหวะการเข้าซื้ออยู่ตรงไหนแล้วก็ต้องมี
ไม่ค่อยไปไหนแต่จริงๆ
stop loss ไหมแล้วก็ต้องถือยาวขนาดไหนคะ
จริงๆ ตัวนี้ถือได้นะครับแนวรับจะอยู่ที่แถวประมาณ 36.5 หรือประมาณแถว3ประมาณ 36.5 หรือเต็มที่ก็ 36 นะครับ จุด cut loss อยู่แถวประมาณ 35 สลึง จุด cut loss หรือถ้า
ค่ะ
error หน่อยก็ลงมาแถวประมาณ 35 บาท อันนั้นเป็นจุด cut loss สำหรับการเก็งกำไรระยะสั้น
ค่ะ
แต่เทรนด์ของระยะกลางเนี่ยของตัวไทยคมเป็นเทรนด์ขาขึ้นอยู่
เพราะฉะนั้น
ทำให้เราสบายใจได้นะครับ แนวต้านจะอยู่ที่แถวประมาณ
ก็
37.75 37.5เนี่ยถูก test มา 3 ครั้งแล้ว ยังไม่ผ่าน
ค่ะ
ถ้าทะลุได้ ถ้าทะลุ 37.75 ได้สวยเลย เมื่อวานนี้พยายามแต่ไม่ทะลุ
อืม
ถ้าทะลุ 37.75 ได้นี่ไป 40 บาท ผมมองขาทะลุ เพราะว่าเทรนด์ของมันเนี่ยมันเป็นเทรนด์ขาขึ้นอยู่นะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็เผอิญลงมาที่แนวรับข้างล่างแล้วมีการเด้งขึ้นไป แนวรับข้างล่างก็คือที่ผมบอกว่าเป็นจุด cut loss นะครับ คือประมาณ 35 สลึงหรือ 35 บาท มันเด้งขึ้นไป เพราะฉะนั้นก็ใช้ 35 เป็นจุด stop loss ทะลุ 37 บาท 75 นะครับ ขึ้นไปได้มองไปที่ 40 บาทเลยครับสำหรับหุ้นตัวนี้
ค่ะ เพราะฉะนั้นแนะนำกันเป็นหุ้นของไทยคมสำหรับนักลงทุนที่ลงทุนแบบระยะ medium term long term หน่อยนะคะ
ครับผม
แล้วก็สำหรับการ trading ก็ต้องมีจุด stop loss ด้วย
ตอนนี้ต้องมีจุด stop loss ครับถ้า trading นะแต่ว่าถ้ามองกัน
ค่ะ
medium term หุ้นพื้นฐานดีๆอ่ะ
ค่ะ
1,600ถ้าเรามองว่าครึ่งปีหลังเห็นก็
ค่ะ
ยังไม่น่ากังวลเท่าไหร่กับตลาดนะครับ
ค่ะสุดท้ายค่ะคุณกวีคะย้ำกลยุทธ์ทิ้งท้ายกันหน่อยนะคะสำหรับการบริหารพอร์ตในเดือนนี้แล้วก็ระยะสั้นด้วยค่ะ
ครับ ครับ ถ้าระยะสั้นวันตอนนี้ wait and see ไปก่อนนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าสัญญาณของต่างประเทศที่จะเข้ามาซื้อหุ้นไม่ชัดเจนนะครับ
อืม
แต่ว่าสำหรับในระยะกลางนะครับ ถ้าดัชนีต่ำลงมาที่ 1,480 ผมยังคิดว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ดีในการที่จะทยอยสะสมหุ้นพื้นฐานดี สาเหตุหลักๆเพราะว่าเรามองครึ่งปีหลัง 1,600 จุด
ค่ะ
เราคิดว่า ตลาดหุ้นลงรอบนี้มันเป็นเรื่องของ fund flow นะครับไม่ใช่เรื่องของ fundamental เชื่อว่าเศรษฐกิจไทยถึงแม้ว่าจะดูแย่ในครึ่งปีแรก ครึ่งปีหลังงบลงทุนน่าจะเริ่มเข้ามา ก็น่าจะทำให้เศรษฐกิจไทยในครึ่งปีหลังดีขึ้นด้วย เศรษฐกิจโลกที่ฟื้นตัว ก็จะน่าทำให้ส่งออกของด้านเราดีขึ้นด้วย ประกอบกับค่าเงินบาทที่อ่อน ก็จะหนุนการส่งออก และสุดท้ายแล้วเนี่ยการบริโภคกลับมาไม่กลับมาก็ลุ้นกัน แต่ขอให้ส่งออกการลงทุนมันไปได้
ค่ะ
มันก็น่าจะทำให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยมีการฟื้นตัวได้ในช่วงครึ่งปีหลังนั่นก็เป็นภาพระยะกลางว่า 1,600 จุดนะครับเอาระยะยาวมากๆเนี่ยผมก็ยังมองว่าตลาดหุ้นมี
ค่ะ
new high นะ
ค่ะปีไหนคะ
ยาวเพียงแต่2-3 ปีเนี่ย
อ๋อ2-3 ปีนะคะค่ะ
2-3ปีนะเพราะอย่างที่ผมเรียนให้ทราบในตอนต้นรายการไปแล้วนะครับว่าเมื่อดอกเบี้ยของอเมริกาเริ่มขึ้น มันจะใช้เวลาหรือดอกเบี้ยของอเมริกาขึ้นไป peak เนี่ย
อืม
ดอกเบี้ยไป peak แล้วเนี่ยกว่าเศรษฐกิจอเมริกาโดยสถิตินะกว่าจะปรับตัวลงมาอีกทีหนึ่งคือรออีกปีหนึ่ง นั่นหมายถึงว่าถ้าใช้เวลาในการดอกเบี้ยขึ้นปีหนึ่งแล้วก็รอไปอีกปีหนึ่งเพื่อให้เศรษฐกิจ slow down ลงมาก็ 2 ปีเลยนะจากนี้ไปมันก็ไป
อืม
match กับสิ่งที่ผมคิดอยู่พอดีว่า 2 ปีจากนี้ไปโอกาสที่ตลาดหุ้นจะมี new high ก็ยังคงเป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นก็
ค่ะ
new high นี่ไม่ได้ new high 1,650 นะ new high นี่คือ 1,700 1,800 จุดเลยนะ
โอ้โหฟังแบบนี้แล้วเพราะฉะนั้นจังหวะที่ย่อลงมาเป็นจังหวะที่ดีในการเลือกหุ้นที่ดีนะคะ
ฮะอันนั้น เราได้ซื้อ ใช่ครับ แต่ก็เสี่ยงมากเสี่ยงน้อยผมเชื่อว่ามันมาถามว่ามันจะมีโอกาสลงไปถึงแถวประมาณสัก1,400 เลยไหมอะไรเงี้ย
มีไหมคะ
มีแต่เป็น trailing risk trailing risk ก็คือ risk ที่อาจจะเกิดขึ้นได้แต่ไม่มากนักนะครับเช่นอยู่ดีๆกรีซ
ค่ะ อืม
เรื่องมากแล้วแบบแล้วมันแบบแล้วก็ถูกออกจากยูโรเงี้ยอ่ะมันก็เป็นสัญญาณที่เนี่ย
ค่ะค่ะ อันนั้นก็ลงแน่นอนนะคะค่ะ
มันก็มีผลต่อตลาดหุ้นได้นะครับ อันนี้ก็เป็นสัญญาณที่เราต้องระมัดระวังแต่ต่อให้กรีซมีปัญหาแล้วหุ้นลง
ค่ะ
ผมก็ยังเชื่อว่าโดยภาพรวมของโลกมันยังคงดีอยู่
ค่ะนี่ค่ะการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วงภาคเช้านี้จากรองกรรมการผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ของบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยนะคะคุณกวีชูกิจเกษมต้องขอบคุณมากๆค่ะขอบพระคุณค่ะ
นะครับ ครับ ครับผมยินดีครับ
คุณผู้ชมอย่าลืมไปติดตามคลิปวิดีโอย้อนหลังทาง YouTube นะคะช่วงนี้พักโฆษณากันก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะกลับมาพบกับธุรกิจเรียนพิเศษกันต่อนะคะติดตามได้ในคู่ชิงคู่แชมป์กันต่อค่ะ